เอาได้ไหมอยู่ไหน
เปลี่ยนไต
นั่นนะที่นั่นนั่นเอามาเลย
อยู่ไหน ไหน
เออแม่
เนี่ย สีขาวน่ะเหรอ
นะ
ที่ใหญ่
ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยเนาะนะที่
ไม่ใช่สีดำใช่
นั่นไงของเจ้า
นะเราแก้บนให้กับนะ
แม่น
ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญนะผ่าน
แล้ว เขามีอันน้อยวะ
การสวดมนต์เนาะนะจากปกติที่
ได้
นะเราเคยเห็นกันนะฮะเราก็จะ
อยู่ไหนเดี๋ยวเขาไปเอาให้ผู้ใหญ่เดี๋ยว
นะคือที่นี่กัน
รำแก้บนบ้างถวายบายสีบ้าง
เอายังเอายัง
ระวังขีดไฟ
ถวายผลไม้บ้าง
ขีดไฟได้หรือยัง
นะฮะ
นั่นนะ
เดี๋ยวเออจะแลนไปเอาให้
ไม่
เทตัวนี้เลยป่ะ
เที่ยงหน่อยอยู่ใส่จะไปเอาใส่
แต่วันนี้คือ นะการสวดมนต์แก้บนนะฮะ
หลายมันได้ที่เลย
เพิ่นว่าสิใจใส่หันได้อยู่นึกว่าสิใจใส่จานบ่ได้มันบ่คือกัน
ใส่เสื้ออันอามนั่นนะ อันนั้นกระถางเพิ่นนะ เออนั่นแหละ เนี่ยอ่านได้ เอามาแอน คนไม่เอา
เอานี่ไง ไอ้เนี่ยของเจ้าสมุดนะเอาขอดูทางหน้ามันหน่อยสิ โอ้มันเรื่องมา
เจ้าของเอาของอันนั้นเพิ่นสิ
ขอให้อันเรื่องอันนึง
โอ้คันได้ตัวนี้นะได้เยอะเออคันได้ตัวนี้มันจะโอเคเลยคันได้
ขอให้ เอา เอาเปิดไปตามหัวด้วย
หาเม็ดกระหลวงเนาะ
เอาเปิดพับไว้เลย
เดี๋ยว หน้าไหนหน้าไหนพระมะนี
นี่จะขีดให้ บทแรกหน้า70บทแรกหน้า70
อ๋อหน้า70
จ้า บทแรกหน้า70
10
ค่ะบทที่2อิติปิโสเราท่องอะไรอยู่ บทที่3หน้า81
บอกเด้อ หน้านี้ก่อน
เป็นแล้วกัน
อันที่สองตัวใดมาไม่ตัวใด
เดี๋ยววันนี้ คุณแม่ แสงจันทร์ครับ
จ้ะ
คุณแม่แสงจันทร์จันทแสง วันนี้เป็น ได้มาแก้บนแม่ปูเด้อ ขอเป็นดีมีแรงเพื่อกับพระอะไรคุณเด้อ กราบกันครับกราบ แรก
เอาเลยบอก
บนแรกคุณซื้อมือเดียวได้อีตะวัน
ไม่ใช่
เป็นหน้า70นะครับ
ไม่ต้องอาราธนาอะไรเลยหรอก
มือหลังต้องนี่แหละ ตะวันก่อน
หน้าอะไร
70
บนนี้ผมส่งกันนี้ครับ หริโต นาเมตังสเมตตาภาทัน ตา อวิคิตาจิตตาปริตังคานันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิ คารตะเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหะเน เคหะวัตุมหิเค เต ภุมมาจายันตุเทวาชรทรวิสาเม ยักขาคันธาพนาคา ติทันตาสันติเกยังริวรวัจจานังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนากโรอายัมภะทันตาธัมมัสสวนากโรอายัมภะทันตา ธัมมัสสวนาก โร อายัมภะทัน ตา คือไป บทเดี๋ยวที่หนึ่ง
หน้า81
581 อิติปิโสก่อนมันบอก
อิติปิโสก่อนนะ อิติปิโสก่อน
นะโมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทาง
จตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา
เอสะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เปิดไปหน้า80ครับกรณีเมตตา
81 81
เร็วๆขึ้นมาเลยนะครับนะ กรณียมัตถกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสโกอุชุ
จะ
สุหุทูจะสุวัจโจจะสมุทุอนาติมานี
สัน
สุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันระหุกวุติสันติเทริโยจะนิปปโก
จะอัป
ปะคาโพกุเรสุอนันุคิโทนาจะพุทธัง
สมา
เรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปวะเทยยุงสุขิโนวาเขมิโน
หุน
ตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปนะ
นะภู
ตาทิตสาวาทาวราวาอนวาเสสา
ทาวา
เยมหันตาวามัชชิมารัสกาอนุ
กังลา
ทิทาวาเยจาทิทาเยจะทุเรวาสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา
นะ
โรปรัง
นิทังเวทะนะติมันยะเท
เยหักกาทจิต
นัง
กินจิหยา
ยาโรส
นาปฏิฆาสัญญานานะยาจับมายัสสะ มายสาทุกขมิเชยมาตายทานยังปูตังอายุสาเอกปุตตัง
มานุ
ราเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมนัสสัม
สัมภเว
อปริมาณัง
เม
ตัญจะสัพพโร
กัส
สมิงมานะสัมภเว
วเย
อปริมาณัง
อุทังอโทจติรัญจะ
อสัมภาทังอเวรังอสปาตัง ติน ตินทันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสะ วิคตมิโทเอตังสติงอธิเถยพรัมมเมตัง
วิหารังอิทามาหุ
อิติจิง
อนุป
ธัมมสี
ลวา
ทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทัง
นะหิ
ชาตุขัปปะเสยังปนุ ติติ ต่อเลยนะครับเด้อวิรูปเขเลย วิรูปเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมชาพยา เทหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาปะทะเกหิเมเมตังเมตังหิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทะโก
หิสิ
มามังหิงสิหิปาทะโกมามัง
จตุ
ปะโทหิงสิมามังหิงสิปะหุปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวรา
สัพเพ
ภัทรา
ปัสสันตุ
มากินจิปา ธัมมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตาสิริงสปานิอหิวิชิกาสะ สัพพทีอุณนานาภีสรภูมูสิกากตาเม กตาเมปริตาปฏิกามันตุภูทิตา
นิโสสังนะ
โมนะภะคะวะโตนะโมสันตันนังสัมมาสัมพุทธานัง จบเนาะ อ่านต่อครับ
หน้าไหนคะ
หน้า87ครับ เอาแต่ตาดูไปเลย
7
อวิปัสสิ วิปัสสินามาตุจักขุมันตาสสิริมโตสิคิสปินามาตุสัพ
ภู
ตานุกัมปิโนเวสภูสนามาตุ นหากะสกาสปะสปะสิโนนามาตุกกุสันทัสสะ มาราเสนาปมาทิโนโกคา
ธรรมนัสสะ
นามาตุพรหมนัสสะ
อุสิมะโต
กะกาสปาสนมาตุวิปมุตตัสสะสัพพริอังคีรสัสสนมาตุสักกายพุตตาสสิเรมโต โยอิมังธัมมะธัมมะมะเหเสสิสัพพทุกขาปนูทนังเยจาปิ นิพุตาโลเก ยถาภูตังวิปาสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวีตาสารธาหิตังเทวมนุสสานังยัง
นามาสันติ
โคตมังวิชาจา ปันนังมหันตัง
ตะสารหัง
เราทันคอยอยู่บ่
เพราะว่าไม่ทันเพราะว่า
มันทำนองเป็นสีเนาะ
ได้ไม่เป็นไร คือจะวิ่งตาม
ใน หน้าที่115ครับ
115
เดี๋ยวมีตาลงให้ประดาพาทองเลย
115
หน้าทุกขปตายเลยเนาะ
ใช่
ทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทางบุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตา ปัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานัน
จะเต
เชนารักขังพันธามิสัพพโส พอเลยครับ
จบแค่นี้
มีตาหลวงบ่
หน้าไหน
หน้า202ครับ
202
202
ให้ประดาพาทองเลย เสียงเป็นมูล
เมตตาพรหมวิหาร
ครับ เมตตาใหญ่
เมตตาใหญ่
ครับประดาลุยได้เจ้า
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวาเนอนาถปิณฑกัสสะ เมต
ตระโสภควาภิกขุ
อามันเตสิภิกขโวติ
ตะพันตาติเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตภะโวจะ
เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลิกตายายานิกตายาวัตุกตายาอนุทิตายาปาริจิตายาสุสมารัทายาเอกาทาสานิสังสาปาติกังกาตกตาเมเอกาทะสะ
สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธาตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอามานุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอหิวะสิสังวาสัทธวากมาติตุตหังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอาสัมมโนกาลังกโรติอุตริงอันปะวิวิ
ชันโต
พรหมโลปโคโหติ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลีกตายายานิกตายาวัตุทาตายาอนุทิตายาปาริติตายาสุสมารัตยายา
อิเม
เอกาทัสสานิสังสาปริ
คังคาติ
อิทิมะ
มายัง
โว
ธรรมโวจาภะคะวา
อันต
ตมนาเตภิกขุ
ภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุติ อัตถิอโนทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิอิโสภควนาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิหิสายะภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรอนิติโทสัก
ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ
กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสายะภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิทิสายะภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัจจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอริยาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอริยาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ
สัพเพปุคราอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ
สัพเพอัตตาวะปริยาปัญญาเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิเมหิปัจจหาการเรหิอโนทิโทภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอนุสาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพวนิปาติกาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาตาเมหิทัสสหาการเรหิทัสสะภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัติมายาทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาสุขีสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ
สัพเพอุตรายอนุทิสายสัตตา
อเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ
สัพเพเหติมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ
หน้าไหนคะ
แผ่เมตตาครับ
หน้า
หน้า 258 ขึ้นแล้วครับ หันธรรมยังเมตตาภรณกโรมาเส
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโกโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิ
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
อาพยาปัชโชโหมิ
จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตถสัมปัตติโตมาวิคันชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปะกังวาตัสสะทายาภวิสันติ
จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป
สัพเพสัตตาสทาหุนตุอเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขเพื่อเถิด กะตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
สาธุ มีงาน นี่กลับมานะ200
หน้าไหนคะ
257ครับ
257
257
พร้อมกันเลยครับนี่
257ที่เดิมบอก
อุทิศส่วนกุศลนะครับ
คำอุทิศส่วนกุศล
คำสุดท้าย
เอ๊ะทำไม
ติดบ่
อ๋อเห็นแล้ว
257คำอุทิศส่วนกุศล
พร้อมกันนะครับสุดท้ายแล้ว ขอเดชะ
ขอเดชะ
ตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทุกท่านเทอญ
สาธุ กราบ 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 โอ้ข้างหน้าต้องซ้อมเลยนะพี่
อ่ะเดี๋ยวหันไปขอบคุณเพื่อน
แม่อะไรนะ
ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ
แม่แสงจันทร์จันทแสงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่แสงจันทร์แสงแสงที่มา ให้พวกเรานะคะได้
เป็นตัวแทนเนาะของคุณแม่
เป็นตัวแทนคุณแม่
สวดมนต์แก้บนให้คุณแม่นะครับ
ด้วยการ
นำสวด
นำสวดนะคะ ก็ขอให้แม่จงสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้คุณแม่ ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สาธุครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ให้ แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอพรจากองค์ปู่รักษาเทวดาคุ้มครอง
ทางนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะกล้องยายที่อยู่
นะกล้องยายอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไร ก็ดูอยู่เนาะ
เอาเก็บเก็บเก็บนะ โอ้โห ดู ดูค่ะ
ดูไปไม่ได้ก็เข้า